สวัสดีครับ
โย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 
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพ่ไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบอยไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่โสดโดดเดี่ยวมันก็แสนเดียวดาย อยากจะมีแฟนไม่เกี่ยวแข้งขากายปู่คู่กับย่าตาคู่กับยายไม่สวยไม่เซ็กแต่หุ่นเอ็กจะตายถ้ารักกันแล้วคงไม่แข็งไม่เข็ดฉันมีทีเด็ดจุดเจ็ดโบ
โยฮิฮิฮิ สเต็ปหนึ่งชุด จ้าจ้า
สนุกกันมากเลยมั้ง ไม่รู้จักเหนื่อยจักเหนื่อย เพื่อเพื่อ
เจเจเห็นท่าไม่ดีเลยลัวใส่เฮ้ย
พี่ เพื่อเพื่อ เป็น กี่เพื่อ เว้ย เว้ย
เอาละเหินเขินไปแล้วฮะ
โว้ย <laughs> เป็นกันเพื่ออะไรเนี่ย ถามจริงเหรอ เอาเอา เว้ย ไม่เอาเละ คิดกันเยอะเกินอ่ะ แล้วก็อายเขินเป็นอะไรเจ
เจเจเห็นท่าไม่ดีลัวใส่ที
ว้ากูเหนื่อยเหนื่อยไปอยู่นี่น่ะ คนเอ่ยหัวหน้าเอ่ยมือเปิงเอ่ยปีพาดเอ่ย ชีวิตเหนื่อยเหนื่อยไหม หนูจะไปหาแฟนหนูแล้ว เอ้ยไปเถอะไป
จะเกิดสิ่งใดขึ้นท่านผู้ชมครับผม